One two three โตโต <laughs> โอเคนะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดังจังเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกัน วันนี้ ตามคำเรียกร้องครับ อันนี้คือตามทำทำตามคอมเมนต์นะทุกคนนะก็คือ มีคอมเมนต์บอกมาว่าพี่ นะพี่เออพี่ขึ้นต้นก่อนเลย พี่ครับ พี่ครับส่งรถ ตีดินหน่อยครับนี่ผมก็เลยบอกว่าจัดไปไอ้หนูนะ เอ็งขอมาพี่จัดให้ จัดเลยดิครับผมรออะไรครับผม รถตีดินปานเจริญการช่างครับทุกคนครับเราไม่ได้เล่นนานมากวันนี้มีออเดอร์ลูกค้า อ่าสั่งมาแล้วกันนะทุกคนนะออเดอร์ลูกค้าสั่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมรถก่อนแล้วกันนะครับผม นะครับผมขออนุญาตไปกลับรถรถก่อนแล้วกันนะครับผม บึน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  หัวลาก เดี๋ยววันเสาร์มีหัวลากใหม่แล้วกันนะผม นะ วันเสาร์มีหัวลากใหม่นะครับผมไม่เอาแล้วหัวลากเกียร์นี้ กูเกลียดเจ๊นี้มากเลยเนี่ย ไม่ไหวเลยจริง มีคอมเมนต์ตามนะว่าหลอนเจ๊นะครับผม นะครับใช่ครับมันหลอนจริงๆครับเจ๊ มันหลอนเจ๊จริงๆครับทุกคนผมไม่ได้ล้อเล่นนะทุกคนนะ หันไปทีไรนี่โอ้โห กูแทบจะอยาก โดดรถเลยนะผม ถ้าเป็นนักศึกษาสาวๆแบบ อ้อๆนี่ มันก็เป็นน่าเบื่อขนาดนี้นะผมอันนี้มันเป็นเจ๊ไงนะผม รถตีดินเขาเดินหน้าขึ้นใช่ไหม เออ บึ้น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  บึ้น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  ใจเย็นเย็น โอเค ที่ไปล้อฟรีอีกแล้ว เออโอเคขึ้นได้ครับผม แม่ โอเค โอเคครับผมรถเกี่ยวเอ้ยรถตีดินปานเจริญการช่างนะครับผมก็ ขึ้นรถไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็น่าจะล็อกไม่ได้แล้วมั้งผมคิดว่านะ นะครับผมน่าจะน่าจะล็อกไม่ได้ปะ ล็อกได้ปะน่าจะล็อกไม่ได้ครับผม เอาเดี๋ยวกูกูยังไม่ล็อกด้วยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตล็อกก่อนแล้วกันนะครับผมนะ กดตัว L นะผมเพื่อล็อกนะผมเดี๋ยวเรา แล้วก็ลองมาขับดูนะถ้ามันเดินหน้าได้ก็แสดงว่ามันไม่ล็อกโอเค ไม่ล็อกก็ไม่ต้องล็อกไป เฮ้ย เดี๋ยววันนี้ลูกค้าสั่งอยู่เมืองบนนะทุกคนนะนี่ครับเมืองนี้เลยร้านขายไก่ไก่ย่างวิเชียรบุรีนะผม เพราะฉะนั้นเราก็จะออกสายไปแล้วกันนะทุกคนนะไปกันเลยครับผม เดี๋ยวไปส่งลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับผม เราก็จะออกซ้ายไปเลยแล้วกันนะครับจัวกันเลยครับผม บูนโอ้ย โอ้ย อย่าเลยดีกว่าอย่าเลยเจ๊ เจ๊อย่าทำแบบนั้นเลยเจ๊ นะ อย่าเลยดีกว่านะเจ๊นะ เจ๊ เจ๊ควรจะลงไปดีกว่านะเจ๊ เออ เออ เอ๊ะแต่ได้ก็เอานะเจ๊นะ <laughs> ไม่ใช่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 โอ้ย เอาใหญ่เลยนะผม วันนี้เป็นรถเล็กครับทุกคนนะขับสบายสบายชิวๆนะทุกคนนะ นะมีคอมเมนต์บอกว่าส่งรถ ตอนไหนมีอุบัติเหตุทุกทุกครั้งนะผม เออ ไม่ใช่ครับผมมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันเป็น มันเป็นแบบว่า อ่าทำให้ตื่นเต้นมากกว่านะผมมันมันไม่ใช่อุบัติเหตุนะผม มันเป็นทำให้ตื่นเต้นนะผมนะ หมูด้วยใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับ สวัสดีครับแถวนี้มีที่อะไรเปล่าครับ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะผมล้อเล่นล้อเล่น ซิ่งไปแล้วทุกคนครับผมน่าจะจำทางได้อยู่มั้ง โอ้ โหซิ่งอย่างเดียวเลยครับ โอ้โหทางตรงซะด้วย แหม นาฬิกาสีแดงซะด้วย อ๋อ นอนอซิ่งยาวกันเลยครับผมทางตรงนะครับ ทางตรงนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นทางรถไฟนะครับผม ทางรถไฟนะครับทำไมมึงมีทางโค้งแบบนี้วะเนี่ยมึงมึงไม่ทำทางตรงวะเนี่ย เออเอาค่อยๆเลี้ยวก่อนค่อยๆเลี้ยวเยอะใจเย็น อ๋อยังดีที่คุมรถได้ เจนเจนเจนพยผมพยายามคุมรถอยู่นะทุกคนนะใจเย็นนะผม ใจเย็นนะครับ อู้ทางรถไฟไปนู่นเลยทางรถไฟมันแยกไปสองรางได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยจะมันจะถึงแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยยังเร็วเลย ถึงแล้วเนี่ย โอ้โหเหี้ยเร็วชิบหายเลย เร็วชิบหายไปวอดเลยงั้นเดี๋ยวจัดให้สองคันไปเลย นะครับผม จัดให้สองคันไปเลย ว้าวโอเค เย้ ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วลูกค้ากู อย่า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  มันถึงแล้วดิอย่าบอกลูกค้าอย่าบอกลูกค้า อย่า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 บอกครับบอกลูกค้าแล้วกูนะ ชิบหายแล้วลูกค้ากู ลูกค้าลูกค้าอย่านะลูกค้านะ อย่านะลูกค้า แล้วผมจะอันนี้ยังไงอ่ะ แล้วผมจะอันนี้ยังไงอ่ะมันจะพลิกคว่ำขึ้นยังไงอ่ะ มันต้องใช้รถใช้รถใช้รถดันเอามั้ง เฮ้ยทุกคนอย่าบอกลูกค้านะคนนะไอ้เหี้ยคว่ำใกล้ๆเลยเนี่ยนะโอ้โห มาแรงเกินบางทีอ่ะ นี่ครับผมสาเหตุที่มันไม่ล็อกอ่ะ โอ้ยชิบหายแล้วไง เออ ไม่ทำไมมันชนไม่ได้อ่ะทุกคน ไม่นะลูกค้าลูกค้าอย่ารู้นะลูกค้า ชิบหายแล้วเฮ้ยแม่งมีอุบัติเหตุตลอดเวลาชิบหายเลย เดี๋ยวเราขยับมานี่ก่อนขยับมานี่ก่อน ผมจะชนเลยครับผมจะชนใส่รถไอ้เนี่ย อ่ามามามา เอ้ยเจนเจนเจนอย่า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  เจนเจนอย่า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 อุบัติเหตุ เออ เออ มันต้องชนแรงๆอ่ะทุกคน เออไปเยี่ยงเออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มันขึ้นซะที่ไหนแล้ว โอ้ตายแล้ว ผมว่าไม่น่าขึ้นเหรอทุกคน ไม่น่าขึ้นนะครับ โอ้ เจมก็ลงไปขับรถไอ้ตีดินหน่อยดิเจ๊โอ้โห ผมว่าไม่น่าขึ้นว่ะทุกคน ทำไงดีวะเนี่ย โอ้ทำไงดีวะเนี่ย เออไม่นะเจ ไม่นะ อ่าเราต้องเปลี่ยนรถให้ลูกค้าไปดิทุกคน ต้องเปลี่ยนรถให้ลูกค้าไปดิ โอ้ยความจะไม่เอาแรงเลย มันมันมันไม่ขึ้นนะเนี่ย โอ้ ตายละ ให้ตายเถอะซาร่า โอ้ ชิบหายแล้วไงโอ้ย โอ้ยหนอ โอเคครับทุกคนครับก็คลิปนี้ เดี๋ยวจะปิดไว้เพียงเท่านี้นะคนนะมันรู้สึกว่าไปไม่ได้แล้วนะครับ โอ้ กดกดถอยหลังมันจะเดินหน้านะกดเดินหน้าจะถอยหลังนะครับผม โอ้ น่าจะต้องเอารถแมคโครมาช่วยนะครับผมนะ น่าจะต้องรถแมคโครมาช่วยอ่ะ โอ้โหสวยละ โอ้นี่นี่นี่เราจะมาส่งตรงนี้แท้ๆนี่ โอ้โหล่อเนินนี้เลยเนี่ยโอ้ เนี่ยเดินนี้มันบินมาน่ะกลับไปอยู่ย้อนย้อนหลังได้ครับนี่นี่นี่รอยรถยังอยู่เลย <laughs> รอยรถยังอยู่เลยครับผม นี่แหละผมเหินมานะผม แบบซิ่งมาเหินแฟดรถมันก็ลอยเดี๋ยวลอยปุ๊บล้อตกนี้มันหักแล้วผมมันหักเลี้ยวไงหักเลี้ยวปุ๊บมันก็เอียกล้อหลังสะบัดเลยเห็นไหมน่ะลอยลอยล้อ ล้อหลังสะบัดแล้วอันนี้วิ่งออกหน้าทันทีเลยเนี่ยโอ้โห สวัสดีลูกพี่ไปไหนครับ ไปไหนครับลูกพี่ สวัสดีครับโอ้โหมึงหน้าการ์ตูนมากเลยนะลูกพี่นะ มึงหน้าการ์ตูนมากๆเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเอารถแมคโครมาช่วยแล้วกันนะทุกคนนะสำหรับที่นี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะผมอาจจะสั้นหน่อยนะผมนะ ตอนแรกว่าตอนแรกว่าจะส่งสองคันนะครับแต่นี่มันอุบัติเหตุนะผมนะอย่าบอกอย่าบอกอ่าหัวหน้างานแล้วกันกับลูกค้าว่าเราขับรถแรงนะผมนะ ซิ่งไปหน่อยครับผมซิ่งไปหน่อยขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะ โอ้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะผมอาจจะสั้นนะครับผมนะไม่เป็นไรนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ